ตอนที่ห้าร้อยห้าสิบสามเพียงพล้ำ แม้ไม่ได้หมายความว่าคนที่ขึ้นชั้นที่สองคนแรกจะแข็งแกร่งที่สุดแต่มันก็เป็นตัวพิสูจน์แล้วว่าคนคนนั้นจะต้องแข็งแกร่งในระดับหนึ่งแน่นอนอย่างน้อยที่สุดพวกเขาต้องมีความสามารถบางอย่างที่ไม่ธรรมดา ดังนั้นการที่เหลียวหงสามารถขึ้นเป็นคนแรกได้ มันแสดงได้เห็นแล้วว่าความแข็งแกร่งของเขาคนนั้นน่าเกรงขามอย่างยิ่ง ข้าไม่คิดเลยว่าในหมู่นักสู้จากภายนอกจะมีอัจฉริยะเช่นนี้ปรากฏตัว ชี้ให้ลูกเขาของตน และยิ้ม สำหรับดินแดนไร้สิ้นสุดในปัจจุบันยิ่งมีอัจฉริยะมากเท่าไรมันก็ยิ่งดีเท่านั้น อืม อาจแค่เพียงโชคเท่านั้น ชินฮงเตากล่าวออกมาอย่างเยือกเย็น เมื่อชื่อในชั้นแรกหายไปพร้อมกับปรากฏในชั้นที่สองอย่างต่อเนื่อง คิ้วของเหลินจิ้งซุนก็ค่อยๆขมวดขึ้นโดยตั้งใจเขายังคงจับจ้องไปที่ชื่อของเย่หยวนแต่ชื่อของเขาก็ไม่มีท่าทีจะเคลื่อนไหวใดๆไม่ว่าชื่อของคนคนอื่นจะเปลี่ยนแปลงอย่างไร แต่ชื่อของเย่หยวนยังคงอยู่ในชั้นเดิมตั้งแต่ต้นจนจบ ในเวลานี้มีบางคนเริ่มสังเกตเห็นเช่นนี้แล้วว่า เย่หยวนทำอะไรอยู่จึงได้ถามออกไปว่า อืมเย่หยวนอยู่ไหน ด้วยความแข็งแกร่งของเขาเขาควรจะไปชั้นที่สองแต่นานแล้วไม่ใช่หรือ ชื่อของเขายังอยู่ในชั้นแรกข้า เกรงว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเขาภายในนั้น หนิงอีเซียนกล่าว ไม่มีทางใช่ไหมเย่หยวนสามารถสังหารยอดฝีมืออาณาจักรร้อยสนุวัตและหมื่นทวีสารได้ด้วยตนเอง แล้วเขาจะประสบปัญหาในชั้นแรกได้อย่างไร บางทีอาจจะล่าช้าเพราะเรื่องอื่น มันไม่น่ามีอะไรในชั้นแรกเลยหรือเขากำลังช่วยคนอื่นอยู่เป็นไปได้ไหมว่าเย่หยวนสังหารยอดฝีมืออาจารย์ไพศาลได้เป็นเพราะการต่อสู้แบบหนึ่งต่อหนึ่งแต่กุญแจขึ้นสู่ชั้นสองคือพลังปราณและความอดทนในแง่เย่หยวนจึงเสียเปรียบอย่างมากเพราะ ในที่สุดขีดจำกัดของพลังปราณก็อยู่เพียงอาณาจักรร้อยสุริวัฒน์ระดับสองเท่านั้นหากคิดถึงจุดๆนี้แล้วเขาเสียเปรียบอย่างมาก สิ่งที่คนนี้พูดมีเหตุผลหลายคนที่ได้ฟังก็เงียบลงทันที สีหน้าของเหลินซิงซุนช่างน่าเกลียดลงอย่างยิ่งเขาประเมินในตัวเย่หยวนไว้สูงอย่างมากและผลเช่นนี้มันทำให้เขาประหลาดใจอย่างยิ่ง เหลินซิงซุนเฝ้าดูตลอดตั้งแต่ก่อนหน้าจนถึงตอนนี้เจ้าฟางถูกกำจัดออกไปในชั้นแรกแล้ว แม้เหลินตงจะขึ้นสู่ชั้นที่สองได้แต่เหลินซิงซุน ก็ค่อนข้างมั่นใจว่า เตรียมนับถอยหลังได้เลยหากแม้เย่หยวนยังล้มเหลวเมืองวูเฟิงก็ต้องอับอายคาคินะอย่างบ้าที่สุด เฮ้ยท้ายที่สุดเจดีย์เรื่องสวรรค์ยังท้าทายเกินไปสำหรับอาณาจักรร้อยสุริวัฒน์จริงๆ การท้าทาย ในเจดีย์เรื่องสวรรค์ไม่ใช่อาศัยเพียงพลังการต่อสู้เท่านั้นหากล่าช้าไปมากกว่านี้ โอกาสจะผ่านยิ่งน้อยลงตามด้วยหากเย่หยวนยังคงติดชั้นแรกต่อไปพลังปราณของเขาจะไม่เหลือและถูกส่งตัวกลับมาแน่นอน ข้าไม่คิดว่าผู้ที่ใกล้เคียงสวรรค์มากที่สุดอย่างเย่หยวนจะ ล้มเหลวตั้งแต่ชั้นแรก ชั่วครู่หนึ่งผู้คนโดยรอบก็เริ่มจับกลุ่มกันสนทนาด้วยเสียงต่ำเมื่อเวลาผ่านไปทัศนคติที่มีต่อเย่หยวนค่อยๆแย่ลงจิตใจของผู้คนเป็นเช่นนี้เสมอความสำเร็จของเย่หยวนพุ่ง อย่างรุนแรงและรวดเร็วราวกับดาวหางแม้แต่ปรมาจารย์นิกายบางนิกายยังต้องอิจฉาอยู่ในใจลึกๆและเมื่อเห็นเย่หยวนถูกกำจัดไปตั้งแต่ชั้นแรกแม้คนพวกนี้จะไม่แสดงออกอย่างชัดเจนแต่ก็สามารถรับรู้ได้แล้วว่าคำพูดและการกระทำมันคืออะไร และเหลินซิงซุนจะไม่สามารถรับรู้คนคนอื่นที่คอยเหยียบย่ำความโชคร้ายของเย่หยวนได้อย่างไรความหวาดกลัวคืบคลานเข้ามาสู่จิตใจของเขามากขึ้นและมากขึ้น เย่หยวนเจ้าทำอะไรอยู่เป็นไปได้ไหมว่าความสามารถของเจ้าจะไม่ผ่านชั้นแรก แล้วนิ่งตุนได้แต่ถามตนเองอยู่ในใจ เวลาค่อยไหลผ่านไปชื่อที่เหลือในชั้นแรกก็ลดลงอย่างต่อเนื่องแต่ในบรรดาคนเหล่านี้แทบไม่มีใครสามารถขึ้นสู่ชั้นที่สองได้เลยชื่อทั้งหมดที่หายไปหลังจากนั้นก็ล้วนถูกส่งกลับมาโดยเจดีย์เรื่องสวรรค์ทั้งสิ้น ในชั้นแรกเหลือเพียงเย่หยวนคนเดียวเท่านั้น ในขณะที่ชั้นที่สองอัดแน่นไปด้วยรายชื่อผู้คนแต่เย่หยวนเป็นรายชื่อเดียวที่อยู่ในชั้นแรกและสุดท้ายในชั้นแรก มันก็สะดุดตาเป็นอย่างยิ่ง ความแข็งแกร่งของเย่หยวนยังคงเป็นหนึ่งในหมู่อาณาจักรร้อยสุวัฒน์เท่านั้นจริงๆแม้เขาจะคงยืนหยัดได้ทั้งวันทั้งคืนแต่เขาก็ต้องถูกส่งตัวออกมาในท้ายที่สุดหากไม่สามารถผ่านไปได้ภายในสามวันเขาจะถูกส่งตัวกลับออกมาจากที่หนึ่งสวรรค์ทันที สำหรับสัตว์อสูรในชั้นที่สอง มันโหดร้ายกว่าชั้นแรกมากแม้ผ่านไปได้เย่หยวนก็ลำบากอย่างมากเช่นกัน แตกต่างจากคนเหล่านี้จินตนาการเอาไว้ผู้ล่าคือเย่หยวนและผู้ถูกล่ากลับเป็นเหล่าสัตว์อสูรแทนในชั้นแรกเหลือเพียงเย่หยวนคนเดียวเท่านั้นและเขายังคงปลดปล่อยพันดอกเหมยไร่ลำและพรากชีวิตของเหล่าสัตว์อสูรอย่างต่อเนื่องกีบดอกเหมยได้ไล่ลำเต็มท้องนภาราวกับตั๊กแตน ทุกที่ที่เขาเดินผ่านจะไร้ซึ่งสิ่งมีชีวิตใดๆเหลืออยู่ตอนแรกเย่หยวนคิดว่าสัตว์อสูรเหล่านี้ไม่สามารถฆ่าได้จนหมดแต่หลังจากที่เขาสังหารพวกมันตลอดทั้งเวลาที่ผ่านมาในที่สุดเขาก็สังเกตแล้วว่าจำนวนของมันเริ่มบางลงแล้วเห็นได้ชัดว่าจำนวนของเหล่าสัตว์อสูรลดลงอย่างมาก นอกจากนี้เย่หยวนยังพบว่าบริเวณที่สัตว์อสูรมารวมตัวกันมากที่สุด คือทางขึ้นสู่ชั้นที่สองเหมือนกับว่าพวกมันมาเพื่อหยุดไม่ให้เย่หยวนขึ้นชั้นที่สองได้ อย่างไรก็ตามเป้าหมายของเย่หยวนยังคงเดิมและไม่ใช่การขึ้นสู่ชั้นที่สองแต่เป็นการล้างบางสัตว์อสูรในชั้นแรกให้หมดเพื่อรวบรวมพลังงานไร้นามให้ได้มากที่สุด ข้าสงสัยจริงๆว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นหากข้าสังหารพวกมันในชั้นแรกทั้งหมด เย่หยวนกล่าวพร้อมระเบิดเสียงหัวเราะออกมาดังๆรอบตัวของเย่หยวนในขณะนี้ถูกล้อมไปด้วยสายสูรนับไม่ถ้วน แม้เย่หยวนจะต้องแยกตัวออกจากวงล้อมนี้เขาก็ไม่สามารถทำได้เช่นกันปัจจุบันเย่หยวนเป็นเพียงนักสู้คนเดียวที่อยู่ในชั้นแรกและไม่มีนักสู้คนอื่นที่หลงเหลืออยู่อีก ดังนั้นเป้าหมายเดียวของสัตว์อสูรทั้งหมดก็คือเย่หยวนพวกมันกรูเข้ามาเพื่อปิดล้อมอย่างไม่หยุดหย่อน แม้จำนวนสัตว์อสูรบริเวณนี้จะลดลง แต่สัตว์อสูรจากบริเวณอื่นกลับรวมตัวเข้ามาหาเย่หยวนมากขึ้นเรื่อยๆกระนั้นเย่หยวนก็ไม่ได้สนใจอะไรเลยเขายังคงไล่ฆ่าสัตว์อสูรอย่างบ้าคลั่งและไม่มีตัวใดเลยที่เข้ามาใกล้เขาได้ เย่หยวนไล่สังหารเช่นนี้ ต่อเนื่องเป็นเวลาสองวันเต็ม อาจมีเพียงเย่หยวนเท่านั้นที่สามารถรักษาพลังปราณให้คงที่ได้เป็นระยะเวลากว่าสองวัน หากเป็นคนอื่นๆคงสิ้นลมไปนานแล้วเนื่องจาก อาการอ่อนเพลียเมื่อสูญเสียพลังปราณมากเกินไป แต่ถึงกระนั้นพลังปราณของเย่หยวนในขณะนี้ก็อยู่ในจุดต่ำสุดแล้วเช่นกัน จำนวนสัตว์อสูรน้อยลงมากเมื่อเทียบกับสองวันก่อนเห็นได้ชัดว่าการโจมตีของเย่หยวนมันได้ผล เฮ้อดูเหมือนว่าข้าจะต้องใช้โอสถฟื้นฟูสักเม็ดก่อนแล้ว เย่หยวนกล่าวอย่างช่วยไม่ได้ ในคราวแรกเขาคิดว่าตนพึ่งพาเพียงการเดินลมปราณเพื่อฟื้นฟูพลังปราณก็พอแล้วแต่ใครจะไปรู้หรอว่าจำนวนสัตว์อสูรในชั้นแรกจะมหาศาลและน่ากลัวขนาดนี้ เขาสังหารพวกมันเป็นเวลาสองวันเต็มโดยไม่หยุดพักใดๆแต่พวกมันก็ยังคงเข้ามาเรื่อยๆ ในเวลานี้หากเย่หยวนไม่ใช้โอสถเมื่อฟื้นฟูให้พลังปราณกลับมาเขาเองก็ไม่สามารถดำเนินการต่อไปได้เช่นกัน นิ้วของเย่หยวนกระดิกขึ้นและโอสถก็ปรากฏในมือของเขา แต่ทันทีที่เย่หยวนกำลังจะอ้าปากเพื่อกลืนมัน ฉากอันน่าตกตะลึงก็บังเกิดขึ้นต่อหน้าของเขา โอสถเม็ดนั้นราวกับถูกสายลมพัดพร้อมกับสลายหายไปจนเหลือเพียงผุยผงเท่านั้น เพียงสายลม ที่โบกผ่านมันก็หายไปต่อหน้าต่อตา บ้าที่สุดเป็นไปได้ไหมว่า ภายในเจดีย์เรื่องสวรรค์แห่งนี้ไม่อนุญาตให้ใช้โอสถรักษาได้ เหตุใดถึงไม่มีใครบอกข้าก่อนเลย เย่หยวนอดที่จะสาปแช่งคนอื่นๆอยู่ในใจไม่ได้ด้วยความยุ่งเหยิงเช่นนี้เย่หยวน ได้แต่เรียกโอสถ มาอีกเม็ดและก็สลายไปดังเดิม โดยสายลมพัด ในคราวนี้ข้าเพลี่ยงพล้ำจริงๆงั้นเลย เย่หยวนหรี่ตาแคบลงและจ้องมองสิ่งที่เกิดขึ้นบนฝ่ามือของเขาทำได้แต่กล่าวขึ้นพร้อมกับรอยยิ้มอันขมขื่นเท่านั้น ตอนที่ห้าร้อยห้าสิบสี่การจู่โจมฉับพลัน ที่เย่หยวนกล้าเข้าปะทะเหล่าสัตว์อสูรอย่างบ้าคลั่งเช่นนี้ เป็นเพราะเขา มีสิ่งที่มั่นใจสุดอย่างโอสถอยู่ แต่เย่หยวนกลับคาดไม่ถึงเลยว่าเจดีย์เรืองสวรรค์แห่งนี้จะสลายเม็ดโอสถของเขาด้วยสายลมพัดผ่านเช่นนี้ไป เรื่องนี้เขาไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย หากปราศจากโอสถเพื่อฟื้นฟูพลัง พลังปราณในร่างกายของเขาก็จะหมดลงในไม่ช้า นี่เป็นครั้งแรกที่เขาพบกับเรื่องแปลกๆประหลาดอันนอกเหนือจากความเข้าใจเช่นนี้ ชั่วขณะหนึ่ง เขาไม่ทราบเลยว่าตนควรจะทำเช่นไรต่อไป เป็นไปได้ไหมว่าเขาจะต้องถูกสัตว์อสูรระดับสองเหล่านี้ลุมกินโต๊ะ เนื่องจากพลังปราณไม่เหลือแล้วและล้มเหลวไป หากเขาถูกส่งกลับออกไปทั้งๆแบบนี้ เขาคงกลายเป็นตัวตลกตลอดกาลแห่งดินแดนในที่สุดเลยใช่หรือไม่ แม้ว่า Ye Yuan จะเป็นคนที่ไม่ใส่ใจกับเสียงนินทาของคนโดยรอบแล้ว แต่การล้มเหลวเช่นนี้ แม้แต่ตัวเขาเองก็ไม่สามารถจะยอมรับได้เช่นกัน บ้าบอสิ้นดี ก็สู้จนตัวตายนั่นแหละ Ye Yuan กัดฟันแน่นและระเบิดพลังปราณที่เหลืออยู่ทั้งหมดออกมา ณ ขณะนี้เกลียวดอกเหมยนับไม่ถ้วนได้ห่อหุ้มร่างกายของ Ye Yuan เอาไว้หมดแล้ว ในเวลาเดียวกัน Ye Yuan ก็เดินลมปราณด้วยวรยุทธ์เก้าเสียนบุรพาด้วยกัน เพื่อปรับพลังงานไร้หนามบริสุทธิ์ยิ่งขึ้นและนำมาเป็นพลังปราณในร่างกาย ในระหว่างการบ่มเพาะพลังของนักสู้ ตานเถียนของพวกเขาจะเปิดออก และเมื่อไม่ใช้วรยุทธ์การต่อสู้ พลังปราณที่ไหลออกมาจากตันเถียนนั้นก็ไม่ได้ถูกนำออกไปใช้เช่นกัน แต่พลังเหล่านั้นจะไหลเวียนไปทั่วร่างกาย ซ้ำไปซ้ำมาจนก่อเกิดความสมดุลและเสถียรต่อพลังปราณธรรมชาติ อย่างสวรรค์และปฐพีที่อยู่ภายนอก แต่ในเวลานั้นหากนักสู้ใช้วรยุทธ์การต่อสู้เมื่อไหร่ พลังปราณที่สมดุลและเสถียรในร่างกายก็จะทะลักออกมาทันที ดังการเปิดน้ำในเขื่อนที่เต็มอยู่ให้ล้นออกมา จึงทำให้อานุภาพของการโจมตีสูงขึ้นอย่างมาก แต่ว่าการที่พลังงานทะลักออกมารวดเร็วและแรงเช่นนี้ก็ยากที่จะควบคุม และนักสู้จะไม่สามารถควบคุมความเร็วในการบริโภคพลังปราณของวรยุทธ์นั้นๆได้ทัน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หากวรยุทธ์การต่อสู้นั้นทรงพลังมากเท่าไหร่ การบริโภคพลังปราณก็จะรุนแรงและหนักมากขึ้นเท่านั้น จนพลังปราณไม่อาจจะฟื้นฟูได้ทันตามความต้องการ แม้ว่า Ye Yuan จะสามารถควบคุมการบริโภคพลังปราณได้อย่างยอดเยี่ยมเพียงใด แต่สำหรับพันดอกเหมยไร่รำเช่นนี้ มันดูจะเกินมือของเขาไปมาก Ye Yuan ใช้วรยุทธ์การต่อสู้ถึงสองวันติดแล้ว ในปัจจุบันความเร็วในการฟื้นฟูพลังปราณในร่างกายของ Ye Yuan ไม่สามารถตามความเร็วในการบริโภคพลังปราณได้อีกต่อไป และมีเพียงการปรับพลังงานไร้นามเหล่านี้เท่านั้น เพื่อจะชะลอสถานการณ์ที่สิ้นหวังอยู่เบื้องหน้าได้ จากการดูดซับพลังปราณที่ถูกปรับมา จากพลังงานไร้นามตลอดสองวัน อาจกล่าวได้ว่าภายในร่างกายของเย่หยวนสะสมพลังงานไร้นามเหล่านี้ได้มากแล้ว แต่เมื่อเทียบกับการใช้พลังปราณในปัจจุบันของเย่หยวน ไม่ว่าเขาจะเปลี่ยนพลังงานไร้นามเหล่านี้มากเท่าไหร่ มันก็ไม่เพียงพอ ประหนึ่ง ต้องการที่จะดับไฟป่าด้วยน้ำเพียงแก้วเดียว มันจะดีกว่าหากเขาถูกส่งกลับไปโดยเจดีย์เรื่องสวรรค์เอง จากนั้นเขาก็จะอธิบายกับคนอื่นให้ฟังว่าที่เขาอยู่ภายในนั้นจนถึงเวลากำหนดเพียงเพราะเขาวางแผนที่จะสังหารสัตว์อสูรภายในชั้นแรกทุกตัว สิ่งเหล่านี้คงไม่น่าอัปยศเท่ากับการถูกส่งตัวออกมา เนื่องจากพลังปราณหมดและถูกล้มโดยเหล่าสัตว์อสูรแน่นอน ภายใต้การดูดซับพลังปราณที่ถูกปรับจากพลังงานไร้นามอย่างบ้าคลั่ง พลังปราณเหล่านี้มีจำนวนมากได้ไหลสู่มหาสมุทรลมปราณของเขาอย่างรวดเร็ว พลังปราณเหล่านี้ประสานเข้ากับพลังปราณดั้งเดิมในมหาสมุทรลมปราณของเย่หยวน และจำนวนพลังปราณเหล่านี้ก็มีมากเท่ากับชามใบใหญ่ใบหนึ่ง ซึ่งพลังปราณทั้งหมดที่เขายังหลงเหลือในมหาสมุทรลมปราณก็ใกล้จะหมดลงเต็มทีแล้ว เมื่อเห็นสถานการณ์เป็นเช่นนี้ เย่หยวนก็ทำได้เพียงยิ้มอย่างขมขื่นเท่านั้น พลังปราณที่เหลืออยู่ในขณะนี้มันไม่เพียงพอในการสนับสนุนเขาอีกต่อไป เย่หยวนไม่คิดเลยว่าการที่เขาสังหารสัตว์อสูรในชั้นที่หนึ่งถึงสองวันสองคืน ในที่สุดเขาสะสมพลังปราณไร้นามได้แค่นี้จริงๆ แถมเขาจะต้องล้มเหลวในการท้าทายอีก นี่มันไม่น่าเสียดายเกินไปหน่อยหรือ อีกไม่นานพันดอกเหมยไร่ลำจะถึงชุดสุดท้ายของเย่หยวนแล้ว พลังปราณของเย่หยวนก็ใกล้จะหมดลง ส่วนสัตว์อสูรเหล่านี้ก็ยังคงกระโจนเข้าใส่อย่างต่อเนื่อง ราวกับพวกมันไม่กลัวความตาย เย่หยวนไม่สามารถทำอะไรได้อีกต่อไปแล้ว เขาใช้พลังปราณโดยหมุนเวียนวรยุทธ์เก้าเซียนบุรพาและแปรผันพลังงานไร้นามเป็นพลังปราณอย่างเต็มกำลังแล้ว แต่ในขณะนั้นเองมีบางสิ่งที่น่าประหลาดใจอย่างยิ่งได้ก่อเกิดขึ้นอีกครั้ง เขาที่กำลังเดินลมปราณด้วยวรยุทธ์การบ่มเพาะในรอบสุดท้าย จู่ๆพลังปราณทั้งหมดในร่างกายก็ผสานเข้ากับพลังไร้นามทั้งหมดจนกลายเป็นหยดพลังปราณเพียงหยดเดียว ไร้สาระสิ้นดี นี่มันไม่สิ้นหวังเกินไปหน่อยหรือ พลังปราณเพียงหยดเดียวมันจะใช้ทำอะไรได้ เย่หยวนที่เห็นสถานการณ์เป็นเช่นนี้ก็แทบจะล้มทั้งยืน ในท้ายที่สุดโทล่าของเขาก็เหลือพลังปราณเพียงหยดเดียวเท่านั้น ใช้ล้างก้นยังไม่พอเลยด้วยซ้ำ หากเขาถูกกำจัดทั้งๆแบบนี้ เขาคงต้องหาสถานที่ปลีกวิเวกจากทางโลกไปอย่างน้อย ยี่สิบ ปี เขาอายเกินกว่าที่จะออกมาพบผู้คน แต่ทันใดนั้นเองดวงตาของเย่หยวนก็ต้องเบิกกว้าง หลังจากที่พลังปราณหยดสุดท้ายของเขาเข้าสู่ เส้นลมปราณมันก็หายวับไป ยังไม่ทันที่เย่หยวนจะตอบสนองใดๆได้ จู่ๆอานุภาพของพันดอกเหมยไร่ลำก็รุนแรงขึ้นเป็นเท่าทวี และมันยังทรงพลังกว่าครั้งใดๆที่ผ่านมา มันเกิดขึ้นโดยไม่มีสัญญาณใดๆปรากฏขึ้นมาก่อนเลย ฟิงฟิงฟิง จู่ๆพันดอกเหมยไร่ลำก็พวยพุ่งออกมาอย่างฉับพลันนับไม่ถ้วนและได้กวาดล้างสัตว์อสูรโดยรอบทิ้งไปทันที นี่นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ คราวนี้เย่หยวนตกอยู่ในห้วงแห่งความสับสนอย่างสมบูรณ์ นับตั้งแต่ที่เข้ามาสู่เจดีย์เรื่องสวรรค์ก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้น เกินกว่าความคาดหมายของเขา และสิ่งเหล่านี้ก็อยู่นอกเหนือ จากความควบคุมของเขาแล้ว ทุกอย่างที่เกิดขึ้นตรงหน้าเขาไม่สามารถเข้าใจอะไรได้เลยเช่นกัน พลังปราณที่เหลือเพียง หยดเดียวสามารถระเบิดพลังออกมาได้น่ากลัวขนาดนี้เลยงั้นเหรอนอกจากนั้นการปลดปล่อยพันดอกเหมยไร่ลำในขณะนี้ยังสมบูรณ์กว่าครั้งไหนๆอีกด้วย เป็นไปได้ไหมว่าพลังปราณเหล่านี้จะถูกนำมาใช้เป็นการจู่โจมฉับพลัน ยิ่งไปกว่านั้นการใช้พันดอกเหมยไร่ลำในคราวนี้มันไม่จำเป็นจะต้องคำนึงถึงพลังปราณที่ต้องใช้เลยราวกับ มองข้ามเงื่อนไขทั้งหมดออกไปพร้อมกับสามารถปลดปล่อยการโจมตีออกมาได้ทันที แม้สิ่งนี้จะเข้าใจยากแต่ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเย่หยวนได้รับสมบัติมาแล้ว สิ่งหนึ่งที่ต้องทราบก่อนเลยก็คือการที่คนคนหนึ่งจะใช้วรยุทธ์การโจมตี ได้นั้นทุกคนต้องเสียระยะเวลาการระดมพลังปราณก่อนที่จะปลดปล่อยออกมา และเป็นไปไม่ได้เลยที่พวกเขาจะสามารถปลดปล่อยการโจมตีออกมาได้โดยไม่เสียทั้งเวลาและการเตรียมตัว รวมถึงพลังปราณด้วย เช่นการจู่โจมฉับพลัน เมื่อหยดพลังปราณหยดนี้เข้าสู่เส้นลมปราณมันจึงเกิดปฏิกิริยาอะไรบางอย่างที่สามารถดึงพลังปราณธรรมชาติจากสวรรค์และปฐพีภายนอกมาใช้ได้ทันทีซึ่งพลังเหล่านี้ถูกปลดปล่อยออกมาในรูปแบบวรยุทธ์การต่อสู้ที่คนคนนั้นใช้อยู่ขณะนั้น ซึ่งหากเป็นกรณีทั่วๆไป ของคนอื่นนั้นการจะดึงอานุภาพของการโจมตีให้ได้ขนาดนี้จำเป็นต้องใช้ระยะเวลาในการระดมพลังปราณสักระยะหนึ่ง ยิ่งวรยุทธ์การต่อสู้เหล่านั้น ระดับสูงมากเท่าไหร่เวลาในการระดมพลังก็ยิ่งสูงมากขึ้นเท่านั้น เป็นที่ชัดเจนอย่างยิ่งว่าภายใต้สถานการณ์เช่นนี้หากใช้เวลาระดมพลังน้อยเท่าไหร่มันจะยิ่งได้เปรียบมากขึ้นนอกจากการจู่โจมฉับพลันจะสามารถใช้ได้โดยทันทีและไร้เงื่อนไขใดๆนั้น อาจกล่าวได้อีกว่ามันทรงพลังจนผิดหูผิดตาเลยก็ไม่ปาน <laughs> ดูเหมือนว่าข้าจะเสียเวลาไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วนี่ มิฉะนั้นข้าเองก็คงแย่ เย่หยวนกล่าวพร้อมรอยยิ้มในขณะที่กล่าวเขาปรับพลังงานไร้นามเพื่อใช้ในการจู่โจมฉับพลันอีกครั้งพันดอกไม้ไร่ลำได้โพยพุ่งออกมานับไม่ถ้วนและล้างบางเหล่าอสูรในทันที เย่หยวนเป็นคนที่น่าเกรงขามจริงๆ นี่ก็ผ่านมาเกือบสามวันแล้ว แม้จะผ่านชั้นแรกไปไม่ได้ แต่การสามารถยืนหยัดอยู่ได้ขนาดนี้มันก็น่าภูมิใจมากแล้ว ยังเหลือเวลาอีกสองชั่วยาม จึงจะครบสามวัน แม้เขาจะไม่ได้รับบาดเจ็บจนเกินกำหนด แต่สุดท้ายเขาก็ต้องถูกส่งตัวออกมาด้วยเจดีย์เรื่องสวรรค์ ดูเหมือนว่าเขาจะไม่สามารถผ่านชั้นแรกได้จริงๆ หลังจากที่ออกมาเขาคงต้องปลีกวิเวกและออกห่างจากผู้คนไปสักระยะแน่นอน ช่างน่าสงสารจริงๆ ทั้งๆที่เป็นถึงยอดอัจฉริยะ แต่กลับไม่สามารถผ่านชั้นแรกได้ ภายนอกเจดีย์เรื่องสวรรค์ ทุกคนต่างจับกลุ่มกันสนทนาอย่างตื่นเต้น บางคนรู้สึกเห็นใจในความโชคร้ายของเย่หยวน แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็ไม่มีใครเชื่อแล้วว่าเย่หยวนยังจะสามารถผ่านชั้นแรกไปได้อีก ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไร แต่สุดท้ายเย่หยวนก็ไม่สามารถผ่านชั้นแรกได้ภายในสามวันอยู่ดี มีนักสู้น้อยคนที่ผ่านขึ้นสู่ชั้นที่สอง โดยที่พวกเขาอยู่เพียงอาณาจักรร้อยสุดวัดเช่นกัน แม้แต่คนพวกนี้ยังสามารถผ่านไปได้ แล้วเย่หยวนยังคงติดอยู่เช่นนี้ มันแสดงได้ถึงความบกพร่องของเย่หยวนมากมาย สีหน้าของสหายเฒ่ายังเหลินซิงสุน มืดมนลงยิ่งกว่าคนมอไมเสียอีกในขณะนี้ เขาไม่เคยคิดเลยว่า การมาเจดีย์เรื่องสวรรค์ในครานี้ พวกเขาทั้งหมดจะต้องตีตั๋วกลับไปรวดเร็วขนาดนี้ เหลินซิงซุนที่ตั้งใจหวังกับเย่หยวนไม่สูงมาก แต่ท้ายที่สุดชั้นแรกเขาก็ยังไม่สามารถผ่านไปได้ อีกไม่กี่อึดใจก็จะครบสามวันแล้ว เย่หยวนหมดความหวังแล้วล่ะ น่าเสียดาย น่าเสียดายที่ยอดอัจฉริยะขนาดนี้มันตกรอบ หืม พวกเจ้าดูนั่นเร็ว ชื่อของเย่หยวนหายไปแล้ว ในที่สุดก็ครบสามวันแล้ว เย่หยวนถูกส่งตัวออกมาแล้ว พวกเราไปหาเขากันหน่อยเถอะ เดี๋ยวก่อน ดูที่ภาพฉายดีๆ ชื่อของเย่หยวนขึ้นไปชั้นที่สองแล้ว เขาผ่านขึ้นในวินาทีสุดท้ายพอดี